นี่นี่ แตกแตกพุ่นเนอะ
สวัสดีครับ วันนี้เฮามาปะกัน เป็นประจำกับทีมงานเมียนาย จะมีเมนูหยังมาแนะนำติดตามกันัไป
สวัสดีคร บ มาแล้วครับปิ๊กมาแห่งวันหนึ่งแล้วครับเนอะวันนี้อากาศดีนะครับมาหา
ม่วนอกม่วนใจ ขาดบ่ได้ก็อย่าคาดเจื
หาไอเดียวนะครับ
อ
ครับผม ส่วนน้องบีกับลูกบ่าว <laughs> กำลังจอมปลานินนะครับ เอามาเนี่ยเมนูแรงนี่สักหน่อย
เข้าป่าสร้างลุงลุงกันอ่ะ
<laughs> นึกว่าจะมีฝีมือ เหมือนเดิมนะครับหมายเดิมวันนี้เขามาจอมเบ็ดนะครับ
เนี่ย
ปลาชะโดนะครับเขาเน้นปลาชะโด นะครับเดี๋ยวมาคอยติดตามนะครับ มันดึงแต่นี่ โอ้ ตอดมันตอด
มันต่อดะป่าน้อยที่
ป่าน้อยก็
ชะโดนักอย่างวันนั้นน่ะ
เออชะโดต้องไปแล้ว
มันไปฟืดเดียวเลยชะโด
ใส่เดียม ใส่เลยลงไปจะมา ลงไปจำไม่มันจึงมากินแบบ
ขอผลงานเบ็ดน้อยก่อน <laughs> เมนูเงาเหมือนแรง
หัวมันเหมือนไงตัวอีวิ
ฮะ
อืมเดือน ใช่ ถ้ามันไปมันจึงดึงสายไปเนาะ มากายไม่นี่ก็ได้ลูกเนี่ยความไปอย่างตะกี้เนาะอันที่เก่าเนาะ บ่ต้องตั้งมันไอ้บอมบ่ต้องตั้งมัน
คิดว่าตันจ้าน่ะ
เออมันขึ้นบตัน จงไปต้องหมดจงไปไหมนั่นนั่นมันลากไปแล้วเอออะ มันกินน้อยมันบ่เอาแล้วนะ ดูมันไปแล้ว
อ่าเมนูของเราครับแรงนี่
ซ่าเลยมอแต่ตรงนี้
ไส้มาเอาต้มนะครับผมมีไส้เดือนด้วย
หอมน้อยหวานแบบ
หวานจวก อืมปลาเลี้ยงขอก
นี่ของหัวเขียวลุ้น
อืมขอก นี่ลูกขอกจะดูนะครับขึ้น ลงกระตอดแล้วครับ นี่เป็นปลาน้อยเข้ามานะครับ ว่าชะโดจะกินเห็นแบบนะครับ ดึงไปปื๊ดเลย เหยื่อวันนี้ก็ใจมัน ใจอกไก่เหมือนเดิมนะครับผสม เลือดวัว เลือดวัวเขาก็ตีลงไปแล้วนะครับ อืม อืมแบบนั้นตอด เหยื่อน่าจะมุดทำละ อันนี้ปูดงลาดทรงโหลดแทนมันครับ น้องบู <laughs> ฮะ
เขียดตายหมดละได้กบตัว
โอ้น้องบูไปเอาหา ปูหลวงยังไหมปูหลวง
เดี๋ยว แกแกแบบวันนี้มีประชุมด้วยป่ะครับ
อ๋อ <laughs> นี่มานี่กบนี่
ซองเขียดเมื่อคืนนี่กะ
เขียนมาได้ไง
ฮะ
เขียน
เขียดไปได้
เออตายหมด
เดี๋ยวส่องเดี๋ยวส่องกำเดียว
เออโอเค
ครับผม
อืมเหยื่อใหม่ก็เอาแล้วครับ ดึงดังดัง ตอนนี้เขาจะบอม เลือดแป้งชุ่น นี่นะครับ แตกแตกหุ่นเนอะ โอ้แตกอยู่ <laughs> ระยะนี้แหละครับ ใกล้หัวค่ำละ เดี๋ยวเขาจะมีแผนสองอยู่นะครับไม่ต้องห่วง
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย ปิดปิดหน้าหรอกสลัดเลยครับ
อู้ <laughs> รวดเร็วทันใจ
กระชากเอ็มตี้กระชากเอ็มเตี้ยครับ
เอ๊ะ
กระชากเอ็มเตี้ย
สาย
ย่ำย่ำมันครับ เออ อืมวัดเลยครับ พี่
เฮ้ย กำกล้องเองครับเออกำเบาๆหน่อย
ครับ
จ้าจ้าจ้า โอ้
โอ้
มันมัน
บาได้ย่ำ
ดวงกับกล้องเฮ้ย เอ๊ะรู้ละ
ต้องย่ำครับ ต้องย่ำเลยพี่
มันมีคนจ้างเบ็ดอะเนาะ
เดี๋ยวผมย่ำเลย
เอออ่ะ เดี๋ยวต้องให้เซียนบูเป็นคนดึงละ <laughs> ว่ากับกำกล้อง
เออกี้กี้ไม่ได้กระชากมันครับ
เออแม่น
ถ้าถ้ากระชากมันมันจะ
อันนี้เขาจะปล่อยหน้าหลอกเลยนะครับ ดึงจัดเร็วอะเนาะกินเร็วขนาดเนาะ โอ้ไม่ได้หันตัวสักคำอืม
จ่งกำเดียวกะ
ที่ไหนยัน
โอ้
โดด
โอ้ใส่น่องมันหนากินอ่ะ
ตุ้มว่ะ
ไปไกลวะเนี่ย
ได้เฮาได้วัดนะครับ
วัดกำไร
มันต้องวัดกับสองสามกำเนาะ
ประมาณสามกรัมสี่กรัมครับ
วัดซ้ำนึกนะมีจังหวะวัดซ้ำตึกๆเลยสนุก
อืม มันหนวกกับกำกล้องนะกะ
เอาสายกินกับวัดซ้ำเลย
หนวกกับกำกล้องนะครับ <laughs> โอ้ยน้องบูวัดตะเกียถึงดีเรียบร้อย เบี้ยมได้หันตัวสักกำ
ตัวสักกรัม
ลงไปใหม่นะครับเมื่อกี้ วัดแห้งไปหน่อยเบ็ดปุ๊บตันถ่ายสักกำ นะครับกำลังจะเข้าเลือด
เอ้า
ขึ้นไหมขึ้นไหม
อยู่มันหนังกี้หัวเขียวลืมเงินแล้วเนาะ
อืม
ประมาณนี้
ตีมาประมาณที่เลือดของวางมันขี้เหล็ก
กบจุก ไปได้มาน่ะกบจุก
โอ้ย
<laughs> แต่หันป่าแล้วก็มากินสองเตือนละ
ดก ตึกติเซียนแล้วเนี่ย เออสุขสันต์วันเพี้ยนเออมันจะกล้า
หันตัวนึงละ
โดดละเมนูมันอย่างนี้
หันแล้ว
หมังหลังขึ้นมา
อย่าบอกว่าพัดกันลำนะ
หัวหน้าคมสันเป็นนึ่งป่านิ้นตัวสองกิโลก่อน
โอ้ ผมโทรหากี้เหรอ
อ๋อ
เออเอามาเพื่ออยู่เนาะ
อันนี้อย่างไงปลาหนึ่ง
มันจอมเพชรฮะ
ไม่เป็นกับแก้มเนาะ
อันนี้ป่าไหน
ไปเดียดเลย
ไปไป
วิ่งบ่แต่เนี่ย
จะไปเดียด
ไป
สายมันเหวี่ยงแต่ อันนี้เขาปล่อยหน้าหลอกเลยนะครับตัวนี้
ถ้าเคี้ยเขาตูบไปปุ่นเออหยอกเลย
เปิด พอไอ้สายผมเจดึงสายแล้วเวีย โดดทุ่มหม้อเกี้ย โอ้นี่ป่า หนึ่ง
ป่าหนึ่งอันนี้ป่าไหนป่าไหนครับ
ไม่ธรรมดาเนี่ย
ป่าไหนจากตรงโป่งวันนั้นนั่นนะ
วันที่ไปสู่บอนะครับ
อืม อ่าตรงโป่งไปสู่บ่อ
เขานี่แล้วกันเขา
โอ้อากาศกันแรงแล้วนะครับเนอ
ลืมหมดแล้วกัน
นี่ละ เดี๋ยวนี้ลงบ่อใหม่
แต่ วันกะกาบแก้วนะครับ
เบี้ยมีไงเบี้ย
ไปเย็นตัวกิโลไปวะ
หูจูบหมด
ป่าดเออเขาใส่
มาวันนี้เขาจะลองเบ็ดใหม่ระเสือทุนนะครับ เนอสั่งมาแล้วนะครับ
อันนี้
ใส่เหยื่อเขียด
เขียด
ตะกี้เอ๊กี่ตัวเห็นน่ะ
ฮะ อันนี้มัน
เอาลูกป่าไปตัว
จึงบอกว่าอะไรที่เอาในห้องน้ำมา
<laughs> เออ นะครับเสริมเข้าไปนะครับบอลนี่นะครับลองพอลองพอ ว่าเนอะเบียใส่ตั้งห่างวะเนอะ อืม เครียดกับเข้มนะครับช่วงนี้ นี่เขาก็มีเมนูของตายไว้แล้วนะครับ <laughs> ละตึมได้เลย <laughs> หวังกินหน้าโบหน้าตึมได้
โอ้ยน่าจะกินนะ โอ้ย
รูดดังไฟนะครับ ปิ้ง จีน
ตัวเดี๋ยวนี้อยู่ปะ
หืม อืม
รวมๆกันไปนะครับคลิปนี้ นี่โอ้บีเขาอยากกินก้อยปลา เบาจมเนี่ยเอาเห็นน้อยเด้อ
ปลาตายละอย่างนั้น
<laughs> เริ่ม ค่ำแล้วครับเด้อก็นี่นะ ได้ปลวงได้มาแจ้มเลยสักคำเนาะหลวงลาดเขา โอกาสหน้า ช่วงนี้ ภารกิจหนักปลวง
คืนมันกินว่ะ
กินครับ
เหยื่อเข้าไป
มันใส่เบ็ดมันไปกิน
ได้กี่หลัง
เกา
เก้าหลัง
กำลังงาม
<laughs> เอาเบ็ดไปเป็นสาวใส่เก้าหลัง
มันเหนียวหมดละ
เอ้ย
พอแล้วเอามาลองเสิร์ฟกัน
อ่าเราพอกันเนาะ
ถ้าเก้าตัว เก้าหลังนี่ได้แปดตัวก็โอเคอะ มันจะธรรมดานะบูเวท ไอ้นี่นะ
เมนูของตายกันลืมอ่ะ
สุดยอดคุณมานใจ เอาจังไงเนี่ยบุ๊กจงไปต่อไปบุ๊กจงจะไปไหน
อืมเอาละ ก้อยป่า
ให้แก
มา เดี๋ยวพอแล้ว
ก้อยป่า
กั้นของ
ใส่ยาฆ่าเชื้อก่อน
ปลานิ้นปลานิ้นน้อยกระดูกก้างมันจะกรอบมาเนี่ย
อืมนี่แหละ
นะ หืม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 
เจ็บนี่ก่อน
เดี๋ยวขาเจียหน่อยมันเป็นของดิบ
อือหือ
อืม อืม ส้มล่ำจับอ่ะ อะไร
กินส้มลำจ้าไป
นี่ของตายเขา
นี่ของใจเขา
อืม
<laughs> เป็นก่อน
เดี๋ยว อย่างนั้นมันช่วยกันจิ้มเลยนะไว้
เอาจิ้มก่อนเลย
หืม อ่ะอยากเขาเป็นหนูรวมยาก
ลูกน้ำก๊ก ลูกน้ำเก๊กมา ลูกน้ำก๊กมากินป่านบ่อ
อืม
เดี๋ยวนกเป็ดจะลงอ่ะ
ลงอ่ะ ลงบอลายฮะน่ะบอลายฮะ
วิ่งแบบนี้แล้วน่ะ
มันแปลงไฟไม่ไม่คอยมันหรอ
ของตำรวจคุณ
เหมือน
แกจะได้เหรอ
เมียซื้อ
ป้อมอ่ะ ไม่อย่าง
เม็ดก็มาแล้วครับไอ้เม็ด
มันบอกว่า ปลาบะปางมา ที่มูตีปลาเงาะอยู่เหรอ เออจ้ะ ที่ไปญี่ปุ่นปลาเงาะญี่ปุ่น
พอที่นี่นะหมูปิ้งนะของ
หันไปญี่ปุ่น
ครับผม
ตายเขา
เอาไหมครับ
อืม
ปลาเงาะอยู่ไหนตี
เอาไหมไหมครับ
ปลากินสองเตือสามเตือแล้วมันได้ตัวนะครับ
เออที่ไปญี่ปุ่น มันจะบอกอยู่ปลาเงาะ
มาแล้วครับเมนูของตาย
อย่างเดียวกัน อย่างเดียวกันเอ้า
<laughs> เอาเบ็ดต้องเตรียมชิ้นหมูมาตัวเนาะพี่เนาะ
ไอ้
<laughs> จังหวะไปอายเยอะเลยให้เขาเนี่ยมาเมินแล้ว
เออรถผมลงอยู่ไอ้
<laughs> อ๋อ
ไอ้ผมดักฟังมาหน่อยนะ
เอารถไปลงมา
นี่แน่นอนครับ
โอ้น้องบูกับมันลุยด้วยกันนะครับอืมอ่ะ ขึ้นไปก็ใจเย็นนะครับอืม
เนี่ย
ผมมีแผนสำรองเฮ้ยเบียร์ไปใส่เบ็ดไว้แล้วนะครับเบ็ดมันร้องเพราะว่ามันจะ ได้ผลก่อนนะครับเครียดนะครับเหยื่อ
เค็มเหรอ
โอ้ก็ ถ้าหมูอย่างกี้
ก็นั่นนะ
โอ้ กี่โดดทำ
เจอขอเวทอ่ะ มันอยู่ นี่ถูกอยู่
ต้องแก้ขอหลอก
เมนูต่อไป
อย่างว่านะ
กบนี่ได้ปิ้งแน่นอนเบียร์ว่าจะเอาไปแกงแค่ครับ
เมียไปพอห่างไหวแล้ว
<laughs> จะได้
มีมีดฟัน ไม่ได้เอามีดไปอย่าง
เออ
เดี๋ยวห่างหม้อนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปฟันเอาอยู่
เออ ปิ้งเนี่ยเนาะ
มีผมหลัง
เออ นะ
มีน้องหลังเลย
ตะกี้หันแล้วอ่ะ
โอ้กบดำแล้วครับกบดำแล้ว
อ่า
มีน้องผมหลังรถนั่นแหละ
เต็มบอกก่อน พริกอีกอ่ะ
พี่ไม่ได้แล้วเนี่ยสุดนี้สุดสุดนี้สุดยอดแล้วครับ
พริกก็มใจเนาะมันเป็นกบก็หมู อืมมันจะ
สุดยอด
ตัวตัวไม่พอ
ยอดแล้วครับสุดนี้
ไว้ใจได้ไหมเลย
ผมยังอืม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ถึงยุ่งกี้นี่มีไม่เดี๋ยวมาเรา
แต่พูดถึงตอนหัวค่ำนี่กลิ่นดีนะครับปลานี่
เดี๋ยวพอเนาะ
แต่
เดี๋ยวพอเนาะ
มืดมืดมากกับเงียบ
มันเป็นธรรมดาเนาะ
โอ้ยังเดียวอย่างเดี๋ยวเรา
อืม ใจเวลาหน่อย
เพราะว่าหัว
จะปิ้งปิ้งผมได้แล้วนะ
หัวค่ำนี่วัยรุ่นมันนักอืม
อืมได้อ่ะ
อ่าถึงเลย
มาได้ละ
อ่าตึง
ซ้ายขวาแล้ว
เย
เดี๋ยวก่อน
เนาะครับเนาะ
โอเค
่
เอาไม่สั้นไม่ยาวมาจับก่อนขาอุ้ย
อ่า ใครจะกินขาอุ้ย
อุ้ย
เอาไม่สั้นเอาไม่สั้นไม่ยาวมาจับก่อน
อืม เอออืม ถ้าร้องเพลงม่วนได้กินขาอุ้ย
โอลามา
อืม
โอลา
ขึ้นเขียงขึ้นเขียงเดี๋ยว
โอ้ไอ้เมียงไว้ติ๊กติ๊กเราเนี่ย
โอลา
โอลา
อืม
เนี่ยปิ้งนี่เฮียเฮียแตงเฮียแตนนะ
ถ้าไข่ออกก็ไม่ได้กินนะอ้อ
โอ้ยห้อง
เขามาเป่ายิงสูบกันแน่
ดู
อืม
อ๋อ
อืมสุกละสุกละ
ใครมาติดนั่นแหละ
เออ
อืมอ๋อ
เฮียแตงเฮียแตนยันปิ้งในสองอย่างเนี่ย
อืม อืม
โอ้นี่อันนี้มัน
เปิ้นว่าขามันมาสุก
หนังกรอบหนังกรอบ
อืมได้ละได้ละ
หนังกรอบ
โอ้ย
เออขามันสุกเดี๋ยวไอ้เอาไปปิ้งก่อน
อืมตั้งมาดิ โอ้
ของตายห้ามละนะครับ
ไอเบียร์ใครมาติดนั่นแหละ
อืม
อืม
หน้าลาย
แกมแกมนี่อุ่นนะครับผม
อืม
อืมอืม
แกมนี่อุ่นครับ
อืม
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 ใส่โบก
อ่ะไอเบียร์ไอ
นัก
เดี๋ยวถุงจิ้มอันนี้ครับเอาใส่นี่
นะ เออนั่นนะว่าไอ้กู
มันบาซุกอย่าเอาไปปิ้งบ้านลำกลางแม่ง
อืม จำน้ำพริกกบจัดเน้นน่ะ
เออนี่กบเนาะ
เอาเนาะ
เออไข่
โอลาใครออกก่อนอ่ะ
มันได้กินแต่เลย
เดี๋ยวไปซอยเตี้ย
อืม
ว่า
เดี๋ยวก่อน
อืม
ไข่ยกก่อนคนนั้นได้กินอ่ะ
แน่ของเรามาแล้วนี่ปิ้ง
เนาะ มีขาอุ้ยเนาะ
อืม
ปิ้งแบบ
อืม
เกรดพรีเมียมเลยนะ
โอ้สุกแล้วสุกแล้ว
อืม
ซุกไว้
อืม
ไอเดียวอันนี้พรีเมียมเลยนะปิ้งแบบ
ฮัลโหล
สุกละ
นี้นะ
บีบขบควบบะสุก
เบิ้งไม่เบิ้งนี่นะ
เหนียวอยู่
แสดง
ฮะ
กบมันแก่
จะเอาไปตำน้ำพริกก็ว่าแล้วกะเออ
นี่
กบมันแก่
ไม่ใจไอไอชอบไอชอบแบบ
ซื้อเดี๋ยว
เดินเด้อ
อืม
สุกสุกดิบดิบอืม
ไปซุกหนึ่งเหรอล่ะ
เนี่ยสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
ปลาโถขาวเจ้าโพ
โอ้ย
ขาวโจโลนี่
สุกแล้ว
บะสุก
อ่าเบียร์ได้สี่ตัว
อืม นะ
สี่ตัว
โอ
อ่ะห้อย้ไปเลย
เก่งเก่งเก่งได้เขียนมาสี่ตัว
อีกอ่ะ เนี่ยซื้อ
ไอ้
ดินดิน
เขียดซื้อเขียดแถมอึงอืม
ยาไอ้ยา
เอาในกำกำ
อืม
อืม
ปากมานี่
เออไปเติมไปเติมอืม
ไปส่องเขียด
สองเขียดมาเติม
อืมสุดยอดสุดยอด
อึ้งนั่นมันอึ้งนั่นมันมาตัว
อืม
อืมมาตุ้ย
อืม
มันขอมาตัวแบบ
อืม
โอ้
ก็จะ
ยห่อน่ะ
สุกแล้ว
มาสุกจะได้เดี๋ยวไอ้
ต่อ
ขาวโจโลนี่พอแล้ว
ถูกแล้ว
อืม อืม
น้องเบี้ยวถุงมาใส่แล้ว
ขาว
สุกวันนี่
ยังโหจำ
ทุกกา
สุก
กบอ่ะ
ขาวเหมือนเหล้าอ่ะ
ตาขาวทุกหมดแล้ว
เอาสุกกันสุกอ่ะ
เออ สุกะมาโถ
ขาวเหมือนเหล้าคอยอ่ะพอแล้วขาวเหมือน
อืม
ไอเดียวขาเป็นนะ
กันเลยอ่ะ
เออ
น่าเนี่ย
นะ
อ่าน
กี้ยังว่าสุกใหญ่อ่ะ
ขาวอุ้ย
เอานี่เอาเดี๋ยวขึ้นขา อืม
อืม
กบตรงกบน้าแต่นี่นะ
อ๋อ
อืมอืม
เนื้อขาอุยนี่บี
หวานเจียว
ขาอุ้ย
ขาอุยเอาไปเลย
นี่เหลือกระดูก อุ้ยเหลือกระดูก
นอกขาอุ้ยเฮ้ยติดจริงมันต้องจิ้มเบียกอ่ะเออเนี่ยเมียงแก
อืม
บีมเลยคนเมียงเนาะเมียงเมียงเหรออืมเอาเกลือมาผาบว่ะ
เมียก็
อืม อืม
อืม
เออ
อืม
ห่อยเว้ย
อืม
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม เฮ็ดเนาะ
สุดยอดวันนี้แต่ละเมนู
เขียด
เออ
เขียดปิ้งเดียวเขียดปิ้งเดียว
อีอะครับเอามาได้อย่างหนึ่งก็กินอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีปลาเย็นปิ้งนะใส่แหนงไว้ละ เดี๋ยวรอกัน
เอาเส้นแดงไปเย็นไว้แล้วนะครับสักกำหนึ่งครับคอยที่ตาม
เดี๋ยวรอกัน ไป
สั่งเราหมดบีบี
ไปไปแจ้ง เดี๋ยวไปไปแจ้งแหนงปลาเย็น
เฮียปูเฮียบังมันมีนะ สั่งเราหมดละ
เลือกง่าย
บรรยากาศจำค่ำคืน
เอา
มันรุ่น
เอามาเที่ยวขาอุ้ยอ่ะ
เบ็ดไปตุยนะครับ กินก็หลายรอบแล้วมันบัดได้นะครับสายเบ็ดมัน มันไม่ใช่สายลีดมันสายธรรมดานะครับเอาไปอยู่
วางไว้เดี๋ยวไว้
ดูอ่ะ
เอาแม่จะปิกแล้วเนอะก้อยครับแล้วเนอะ อืม
ไปก่อยไปหนาไปให้ไหนแสง
ห้ามไข่แสง
ล่อหลังแซงล่อหน้านะ
เด็ดขาด
เอาล่อหลังไว้ก่อนเลย
ไปเดี๋ยวสักกำนะโหจะไป ใจเบ็ดไอเบียร์แล้วเนอะนะครับ เดี๋ยวก็ลวดเก็บเนาะ
เรียบเลย
อืม
แม่มึงลอกดีๆนะ
โอเค เดี๋ยวก็มีหมายตั้งหน้ามันอยู่นะครับ
ก็ออก
ตอนนี้ผมมาลองพอก่อนเหยื่อมันมี ไป
เนี่ยควายน่ะนี่นะเอาตาม
อืม
เก็บ
แม่แม่เนี่ย
เอาเก็บเบ็ดท่าเด้อ
ควายอะ
ควาย
มีควายด้วยกันเดียว
เดี๋ยวใจเบ็ดก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้วันนี้ผิดพลาด
ควายกะ
อุ้ย
ควาย
<laughs> ก้อย
ไอ้น่ะเนี่ยแบบแบบเนี่ยไป
เฮ้ย
ตาแม่มามามาเนี่ย
ว่า ใจเบ็ดก่อนอืม
ป้าว่ะ
นั่นนี่นะ
ก็นึกว่าเห็นกูว่ะ
ไหนน่ะไอเบียร์ซองเนาะ
แต่นี่เนี่ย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 
ตากไว้กะ งูห้องมา
โอ้ นานอย่างนี้นะอืม
ไปหมูเอาไป
เมียผมอย่าด้วย
อืม
เก็บเบ็ดก่อน
ครับแล้วก็บอกว่าหมูไปเลยสิ่งเป้น้ำซึกตัว
อืม
เฮ้ยบุ้มหลังนี้ยอกอยู่หอ
กลาง กลางขังงงยัง
ฮะ แหละ เดี๋ยวพ่อเมียฮะ
นี่หรอ
ไอ้ว่าแล้วของมันลา
หึ ไร
ลายเด้งเดียว
หึ โขมันเบี้ยวมันจะลา
อืม ผมไอ้ลูกมันเดียวทำผมห้องล้าม สม ตั้งที่ปลาลิมกินตัวใหญ่ๆ ปลาสะโดมันก็จะไม่ยอกอืม
บ่อนี่สิโดนนัก เบ็ดมาปักโหปลาลิมจะมีโอ ใส่กี่หลังก็เบียเก้าหลังอะ ใส่เก้าหลังเก็บมันโคบเตือดนี่ตึมใจอะ
เออหลา
ฮะ
ลาเลย
ฮะ
ไหนวะล่ะ
ลาเลย
ลาจะไหนพอ
นี่ลาสื่อเหยียดเลย
ฮะ
ยะลาสื่อเหยียดเลยนี่
อืม
ดูครับ นี่ของจริง
ไหน
นี่
ว้า
โอ้
เออใช่จียะแม่นะ
ลายเลยนี่ เนี่ย
อืมพอ
อืม
อันนี้ขอ
ลาเลย
มันจะขอห่วงกะ
หืมหมกม่วงจะได้น่ะ พี่วางขา
ห่วงกะ ขอห่วงกะ
อืม ของของแท้เป็นจะเป็นจะอีครับอืม
นี่ลาเลยครับ
แน่
อืม
ฮะ
อืม
โอเค เบ็ดเม็ดปลายอ่ะปักเหลียเอีย เฮ้ยัน
หืม
เหรอ
เนี่ย
ปากกัดอ่ะ ทิปปลายอ่ะอยู่เนี่ยฮะ
อ้าวตัว
มันเป็นเพราะอย่าง
อืม
เออมันละ แต่บ่อยู่
หลังนี้ก็เจ้าไปกิน น่าเจือ <laughs> ถือว่าถือว่าคือนี่บ่ประสบผลสำเร็จ <laughs> ปลากินชะโดกินกันสองสามตัวนะครับก็ไม่ได้นะครับ เบ็ด นะครับ ก็บตัน ลาไปเหี่ยขวาว เบ็ดจ๋าขอลาก่อนนะครับ <laughs> ว่าประสบผลสำเร็จเดี๋ยวเตือนหน้าเขาอยู่บ่อหน้าพวกเนาะ
ถึงแม้ บาติดสักหลัง
อืมลาขอลาไปหลัง
โอ้
<laughs> ทีนี้เตรียมไปว่า อากับงับ <laughs> ไอเบียร์กำลังไปเอาเนี่ยก็ห่างไหวไง
ใส่ตัวใหญ่เยอะเจ้า
จังโก ฮะ
ใส่ตัวใหญ่เยอะเนาะ
ตัวใหญ่เยอะเนาะ
โอ้โหเบ็ดลานี่มันใจธรรมดา <laughs> เออ
นะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวคือหมู
โดนชะโดมุโดนชะโดน่าจะพุทธ
เออแต่คงมันจะชะโดคงน่าจะเป็นปลาลิมอ่ะ
ตัวใหญ่
คงจะเป็นปลาช่อนหลวง
อืม อืม ปลาลิมเท่า <laughs> เบียร์กระจายมา กินอย่างห่างไหว
ผมเหลียว
ใส่เบ็ดเก้าหลังอ๋อได้ครบก็อ๋อ <laughs> ถ้าเก้าหลังบ่ครบเลยแสดงว่าถ้าใส่สี่ห้าสิบหลังนี่คือว่าหายไป <coughs> ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว <laughs>
ได้กินเยอะ
เออ ถือว่าได้ก้อยป่าเพราะไอ้ดำ ลูกดำ <laughs> จมป่า เออในพร้อมกับว่าไอ้ข้องใจว่าขออันใดก็ที่มันลา ของห่วงก็ของอย่างเนาะ
นี่ ไปเลยนี่ครับทางนี้ สื่อเหยียดยันนะ
อืม
อ๋ออันนี้มันจริงห่วง
เจ๊ห่วงครับ
มีตัวใหญ่อยู่นะ
โอ้
อ๋อนี่เป็นมารูไซโก้เบอร์สิบแปดนะครับนี่ไง
เหี้ยหันคอก็หูนี่
โอ้แน่นอนไงเพราะไอ้มัดกับมือเนาะ ไอ้มันใจของห่วงของห่วงทำยัง อืม
ยอด
อืมสิบแปด
สื่อเหยียดเลย
สิบแปดนี่ขนาดนี้
ถ้าไปซาปุ่นนี่ บ่ผ่านเลยอะ
แม่น
แต่
เดี๋ยวโอกาสหน้าแก้ตัวใหม่ สะหน้านะครับ
เออ อะไรครับ
ป้าโท เป็นอีเลยกะ
<laughs> นี่เป็นปลาลิมถ้าเป็นปลาชะโดมันน่าจะปุ๊ดถึงสาย
อืม
ชะโดน่าจะพุทธ
อ่าปลาลิมใหญ่ปลาลิมเท่าอืม
อืม
นี่กึ่งลา
เออเนาะ
อันนี้กึ่งลาครับ
เกิ่งลาเกิ่งจาก
นี่อันนี้อันนี้คือรุด
ในหางไว้
รุดเลย
อืมนี่ขอห่วง
ใช่
ไปได้ห่างหวายนี่ก็พัก
นี่นะ
ขอห่วง
นี่มานี่นี่
บอกว่า
อืมโดนเหมือนกัน
เฮ้ย
ฮะไอเนี่ย
อันนี้อันนี้กึ่งลา
โอ้นี่นี่เก่ง
อันนี้กึ่งลานะนี่ดู
ไออย่างน่ะ
จอจอจอ
ดู
อืม
ฮะ
นี่
บอกว่าอะ
นี่กึ่งลา
ว่าไปได้ผักหิน
เฮ้ยเก็บไว้เนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
ผัก
อืม
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้นี่นาย
อีหิน
อ๋อนี่เป็นของห่วงนี่
ไปเดี๋ยวหมู่เขาจะเดินทางกลับกันแล้วครับอืมวันนี้ก็สุดยอด
อืม
นี่ต้องขอบคุณไอ้บูก่อนนะครับเนอนะครับลูกวังเขียวมาเป็นตัวแทนของคุณหลวงลาด
ขอบ ค่ะ
เดินทางมาไกล
นะครับเนาะ โอ้โหลูกวังเขียวมาครับเดินทางมา
อันนี้ตัวแทนปุหลงรัฐ
<laughs> ตัวแทนคุณหลวงลาด
เราไม่ใช่ใครไม่ใช่ใครไม่รู้นี่
โอเคครับ ขอบคุณไอ้เดียวนะครับ ขอบคุณน้องบีนะครับเด้อนะครับ วันนี้ถึงไม่ได้ตั๋วชะโดเนาะ
ฮะ
แต่ก็มันเป็นอย่าง
ได้มาได้
ได้หันอยู่
ได้รุ่นได้รุ่นได้รุ่นสามเตื้อ
หันอยู่ หันเป็นตัวเป็นตีนอยู่ครับ
ได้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 ทายตอนที่มันโดนป่ะ
<laughs> โอเค ปะโทหันกะ
อ๋อแสดงว่า
โอเค
เพิ่นก็ตึงติดใจแล้ว
ขอบคุณไอเบียร์เดี๋ยวงวดหน้าเขาไปแก้ตั๋วบอบอหน้าเนาะ
ครับแก้ผ้า
ครับผม
ใส่เบ็ด
เลยบ่อนายนะ
<laughs> แก้ผ้า
เดินมาเลยอาบน้ำด้วย
บ่อหน้านี่มันจะแก้ตัวแก้ผ้าเลย
โอเคนะครับ อืม ขอบคุณแฟนนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ ถึงวันนี้เขาไม่ได้หันตั๋วมาฝาก แต่เขาก็ได้ใจมาฝาก <laughs> ทุกทุกคน
มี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 เซนโลยังเอานะ
โอเคครับใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เออ ปล่อยเพิ่นอู้ก่อนจะให้มันหวย
<laughs> โอเคครับแล้วคลิปหน้าแก้ตัวกันไหมอ่าโอเคครับ วันหน้าเขาป้ากันไหมนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมขอบคุณครัับ
คร บ
ขอบคุณครับ